สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำความรู้เกี่ยวกับการลบแบบยืมมาฝากกันนะคะ การลบอย่างง่ายมาดูกันว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรไปชมกันเลย มาบอกวิธีการลบอย่างง่ายนะคะ โดยการใช้แบบเลขคู่ฐาน10กัน มาดูกันเลย การลบเลขอย่างง่ายแบบเลขคู่ฐาน10แบบง่ายนิดเดียว ก่อนอื่นเราต้องมารู้เกี่ยวกับตัวเลขฐาน10กันก่อน ตัวเลขฐาน10มีตั้งแต่0ถึง9นั่นเองนะคะ การลบเลขอย่างง่ายนะคะ วันนี้เราก็จะใช้การลบเลขแบบการขอยืมนะคะ หรือการกระจายตัวเลขนั่นเอง โดยจะใช้วิธีการเลขคู่ฐาน10นั่นเองนะคะ มีวิธีการก็คือลดตัวเลขหน้าหลักหน้าลง1จำนวน โดยการใช้การคู่กันของตัวเลขนะคะ แล้วนำตัวเลขคู่กันบวกตัวตั้ง แล้วเขียนผลลัพธ์มาดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องรู้การคู่กันของตัวเลขฐาน10กันก่อนนะคะ9คู่กับ1 8คู่กับ2 7คู่กับ3 6คู่กับ4และ5คู่กับ5นั่นเองนะคะ ต่อไป5คู่5 6ก็ต้องคู่4 7คู่3 8คู่2 9คู่1นั่นเอง การบวกกันกับ9บวก1ก็จะได้10 8บวก2ได้10 7บวก3ได้10 6บวก4ได้10และ5บวก5ได้10นั่นเอง ตัวอย่างแรกก็คือ9คู่1นั่นเองนะคะ ขอปากกาแป๊บหนึ่ง9คู่1นั่นเองนะคะ9คู่กับ1เราจะตั้ง72เป็นตัวตั้ง39เป็นตัวลบนะคะ ในที่นี้ก็คือการลบแบบยืมนั่นเองเราจะใช้72ตั้งลบด้วย39ก่อนอื่นเราจะตัดเลข7ให้เหลือ6นั่นเองนะคะ9คู่มาดู9ค่ะ9คู่1นั่นเอง เราจะนำ1เนี่ยไปบวกกับตัวตั้งหลักหน่วยด้านบนก็คือ2 1บวก2ก็จะได้3นั่นเองนะคะ6หักไปแล้ว6ลบ3ได้เหลือ3นั่นเองคำตอบคือ33ถูกต้องจ้า ตัวอย่างที่2 8คู่2หรือ2คู่8นั่นเองนะคะ มีตัวอย่างก็คือ54ตั้งลบด้วย28 54ลบด้วย28 54เป็นตัวตั้ง28เป็นตัวลบ8คู่2นั่นเองนะคะ8คู่2นำ2ไปบวกกับตัวตั้งด้านบนหลักหน่วยก็คือ4 2บวก4ได้6จะอธิบายละเอียดนะคะ5เหลือ4 4ลบ2เหลือ2นั่นเองคำตอบคือ26ถูกต้อง มาต่อด้วย7คู่3กันนะคะ7คู่3ตัวตั้งของเราคือ83ลบกับ27นั่นเองนะคะลบกับ27 7คู่3เอา7คู่3ตัวคู่ของมันคือ3 3ไปบวกตัวตั้งหลักหน่วยก็คือ3 3บวก3ได้6 8ลดเหลือ7 7ลบ2ได้เหลือ5ตอบ56เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้าการคู่กันของ6คู่4นะคะ6คู่4หรือ4คู่6นั่นเองวันนี้6คู่4ตัวอย่างก็คือ62เป็นตัวตั้งลบกับ36 6คู่4 4บวก2ตัวตั้ง4บวก2ได้6นั่นเอง6ตัดเหลือ5อย่าลืมตัดนะคะ5ลบ3เหลือ2ตอบ26ค่ะไปต่อกันเลยกับคู่กันของ5นั่นเองนะคะ5คู่5ตัวอย่างก็คือ81ลบกับ35นั่นเองนะคะ81ลบ35มาดูกัน5คู่5 5 คู่ 5 5 บวก 1 ด้านบน บวกกันนะคะ ได้ 6 นั่นเอง 8 ตัดเหลือ 7 7 ลบ 3 ได้เหลือ 4 คำตอบคือ 46 ค่ะ มาต่อกันเลยด้วย 4 คู่ 6 นั่นเองนะคะ 4 คู่ 6 4 คู่ 6 เปลี่ยนสีปากกากันบ้าง ตัวอย่างของเราคือ 62 ตั้ง ลบกับ 24 4 คู่ 6 4 คู่ 6 6 บวกกับ 2 นะคะ อย่าลืมบวกกันนะคะ 6 บวกกับ 2 ได้ 8 นั่นเองนะคะ 6 ตัดเหลือ 5 5 ลบ 2 ได้เหลือ 3 คำตอบคือ 38 จ้า ไปต่อที่ 3 คู่ 7 นะคะ 3 คู่ 7 ตัวอย่างของเราคือ 71 นะคะ ลบกับ 43 3 คู่กับอะไรคะ 3 คู่ 7 นั่นเอง 7 บวกกับ 1 ด้านบนได้ 8 นะคะ 7 ตัดเหลือ 6 6 ลบ 4 เหลือ 2 นั่นเอง คำตอบคือ 28 จ้า มาดูการลบของ 2 คู่ 8 กันบ้างเลยนะคะ กับตัวอย่างก็คือ 51 ตั้ง ลบด้วย 32 นั่นเอง 2 คู่อะไรคะ 2 คู่ 8 นำ 8 บวกกับ 1 ที่เป็นตัวตั้งหลักหน่วย 8 บวก 1 ได้ 9 นะคะ 5 ตัดเหลือ 4 4 ลบ 3 เหลือ 1 คำตอบคือ 19 ถูกต้อง มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปก็คือ 1 คู่กับ 9 1 คู่กับ 9 นะคะ ตัวอย่างของเราก็คือ 50 ตั้ง ลบด้วย 31 1 คู่ 9 1 คู่ 9 9 บวก 0 ก็ได้ 9 1 คู่ 9 9 บวก 0 ก็ได้ 9 แต่ 5 ต้องตัดให้เหลือ 4 นะคะ อย่าลืมตัด 4 ลบ 3 เหลือ 1 คำตอบคือ 19 ถูกต้อง ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอการลบเลขอย่างง่ายนะคะ โดยใช้วิธีการแบบเลขคู่ฐาน 10 นั่นเอง การคู่กันของตัวเลขนั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า